มันก็มาจากหลายๆวัง
ที่ ผมก็อยู่วังวังทองหลาง
อันนี้วังไหนคะ
วังน้ำเขียว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สันกำแพงนะครับ เชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ร้าน Lady Alllyn นะครับผม ตอนนี้ก็เดินเข้ามาก็จะมีหน้าทุเรียนนะครับ ของที่นี่นะครับ ก็มีทุเรียนแล้วก็มีม้า รถม้าครับ นี่เราก็จะมาทานอาหารเหนือกันนะครับอาหารเหนือที่นี่เขาว่าเป็นที่ขึ้นชื่อมากเลยครับร้านนี้เดี๋ยวเราไปกันนี่ครับ คุณหมอนะครับ คุณหมอครับเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่น
ร้านนี้แหละครับเป็นร้านที่เปิดใหม่ตั้งใจทำอย่างมากๆนะครับตอนนี้ตรงนี้จริงๆเป็นโกดังเก็บของเก่าซึ่งเขาเป็นเราเห็นแล้วเมื่อกี้มีทุเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่เนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากการเป็นล้งผลไม้โดยเฉพาะการนำเข้าที่เมืองประเทศจีนเสร็จแล้วเนี่ยด้วยความที่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนชอบสะสมของเก่า
อืม ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ชอบจัดสวนตกแต่งบ้านออกแบบอันนี้เขาออกแบบเองทุกอย่างนะครับที่นี่มีประมาณหกสิบกว่าไร่กับเจ็ดสิบไร่
อืมอืม
ยาวไปถึงติดแม่น้ำข้างหลังเลย
ว้าว
นะครับก็จะมีของเก่าเยอะครับแต่ลองดูว่าตอนนี้เขามีตรงไหนที่เปิดให้เราดูได้บ้าง
โอเคครับเยี่ยมครับไปกันเร็วท่านเหมาเจ๋อตุงนะครับผมของจีนนะครับผม
นะครับ
ที่เขาเอาปฏิปฏิวัติรวบรวมประเทศจีนนะครับผมตอนนี้ก็มาเป็นมหาอำนาจอันดับจากขึ้นอันดับหนึ่งของโลกแล้วครับ
ไปค่ะ
ท่านท่านนี้เลย
จริงๆแล้วอาคารนู้นจะมีของอยู่เยอะมากซึ่งมีพระเยซูที่องค์ประมาณสามเมตรกว่าก็มี
ว้าว
เออแล้วก็มีพวกเซนส์สองเมตรสามเมตรเงี้ยมีเยอะแล้วก็ที่อาคารนู้นที่ตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับก็มีอ่าสะสมนาฬิกาเก่ามีเป็นพันเรือนเลย
อืม
อ่าไอ้พันไอ้นาฬิกากุ๊กกูอ่ะเออ
ที่เขามากุ๊ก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 
อันนี้เป็นเปิดให้คนนั่งจริงเลยนะคนสามารถมานั่งกินข้าวบน
อ๋อ
โต๊ะอายุร้อยสองร้อยปีได้เลย
ขอนั่งหน่อย
ว้าว
สูสีไทยเฮาเข้ามา
มันจะมีข้างล่างมีตู้ไวน์ที่เป็นไวน์เก่าๆซึ่งไวน์พวกนี้กินไม่ได้หมดแล้วเพราะตกตะกอนหมดแล้วแต่อายุ
อ๋อ
อืม
บางขวดเนี่ยเกือบร้อยปีอันนี้เป็นแค่ส่วนน้อยนะที่เคยเปิดให้คนมาดูหรือว่ามามามาอยู่ใกล้ชิดนะครับตอนนี้ก็ปิดไปเยอะแล้วเพราะว่าเหมือนกับที่เรารู้ว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยเอื้ออำนวย
ไม่จับสิ
แสดงว่าเขาชอบ งง งงครับตอนนี้หาทางออกไม่เจอ <laughs> ไป
อยู่ไหนครับพี่เอ็มไปไหนแล้วเนี่ยไม่ไม่เจอตั้งแต่ พี่เอ็มอยู่ไหน
โอ้
อ้าวอยู่นี่นี่เอง
คุณหมอ
โอ้ไปไหนสักไก่
โอ้ ผมเดินหลงไปนู่นเนี่ยคุณหมอ
อ๋อที่นี่มันกว้างมากๆครับแล้วก็มันเหมือนแบบมีป่าดงดิบน้องก็เข้าไปลึกมากแล้วก็วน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 
ใช่ครับ อืม ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะฮะตรงที่ไหนของเชียงใหม่สันกำแพงนะฮะ
ตรงนี้อยู่สันกำแพงครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของสันกำแพงนะครับเรียกว่าใต้ต้นสันกำแพง
ครับผม
นั่ง
อืม
เออ แล้วก็มีต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้ที่เขาไปล้อมมานะครับเออไม่ได้โตที่นี่
ครับผม
แต่ว่าที่มันชื่อว่าใต้ต้นเพราะว่าเขาตั้งใจให้จะมีต้นไม้ใหญ่เยอะๆแล้วคนก็อยู่ใต้ต้นไม้กัน
อืม คอนเซ็ปต์ก็คือให้ต้นไม้คุมทุกอย่างที่นี่เหมือน่บ้านคุณหมอเลย
เออ ใช เออก็คนแถวนี้จะชอบต้นไม้แถวนี้จะรักต้นไม้กัน
ต้นไม้ทุกต้นที่นี่คือต้นไม้ที่ลงใหม่
ลงใหม่เลยครับ
ทุกต้นนะ
คือเมื่อกี้เอาไปไปให้ดูท้องนาแล้วเนาะ
ใช่
เมื่อห้าหกปีที่แล้วเป็นอย่างนั้นเลยตรงนี้เป็นอย่างนั้นเลยถมขึ้นมาแล้วก็เอาต้นไม้มาลงทำลำธาร
อืม
ขึ้นอาคาร
ครับ
นะครับทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะครับก็เลยอ่าตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของสันกำแพง
ใช่อย่าลืมนะครับ
นะครับอ่านะ
มาที่นี่นะครับผมติดต่อคุณหมอกำพลได้นะครับ <laughs>
อ่าต้องติดต่อผมเลยเหรอมาเองก็ได้นะครับมาเองก็
เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันตอนนี้ก็คุณหมอได้เตรียมอาหารมาให้เราแล้วนะครับผมเราไปดูกันหน้าตาอาหารรสชาติจะเป็นไงนะครับไปดูกันเลย ที่มูลค่านะครับผมมูลค่าสูงมากเลยนะฮะ
อันนี้เก่ารุ่นไหน
อันนี้เก่ามากนะ
นี่เก่ารุ่นไหนคะอุ้ยอาจจะเป็นแบบยุคแบบ
แรกแรก
แอร์เมสยุคแรก
บอกเราเมื่อกี้ก็คือตู้ไวน์เนี้ยจะเป็นไวน์ที่ไวน์เก่ามากแล้วก็ไม่สามารถดื่มได้แล้วเพราะว่ามีคราบตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าพวกนี้ที่กินไม่ได้ไม่เก่ามากก็มีนะครับแต่นี้หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าหกเจ็ดมีหนึ่งต้นหนึ่งเก้าก็มีอยู่ข้างใน
ดู
ต้นปีหนึ่งเก้า คนนี้ส่วนใหญ่ก็จะตกตะกอนแล้ว
ตกตะกอนเรียบร้อยแล้ว
เอ่อกินไม่ได้แล้วนะครับแต่เป็นของสะสมเพราะขวดพวกนี้ก็หาไม่ได้อีกแล้ว
ข้างในเขาก็ยังทำติดแอร์ให้นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิข้างใน
และและตู้นี้นะคะ
สามารถดื่มดื่มได้ครับผมดื่มได้
ผลิตปีไหนมา
ตัวนี้ก็อันนี้ยังไม่ถึงจะตกตะกอนนะครับแต่ว่าจะตกในท้อง
<laughs>
อันนี้
เป็นไททานิกนะฮะ
คุ้นๆกันไหมครับถ่ายจากหัวเรือครับ
อันนี้คือ
มีจำได้ไหมครับที่ที่ไปกอดกันหน้าเสาเรือเนี่ยฮะ
ไททานิก
เห็นเห็นเราเห็นเราสองคนไหมครับหมอค่รับผม
ใช
อ่ะแพลนมา
ใช่ไหมที่ทำให้ฟ้าผ่าแล้วเรือมันล่มใช่ไหมเพราะเราไปกอดกัน
ใครใครใครเป็นโรสใครเป็นแจ็คอ่ะขอท่านี้
เราสองคนอยู่ตรงนี้ฮะ เราสองคนอยู่
คืออยากเป็นโรสเหมือนกันแต่ว่าอกไม่ได้ แจ็คน่าจะอกใหญ่กว่าโรส
<laughs>
ในเรื่องเนี้ยบอกผิดนะครับว่าชนโขดหิน
ใช่จริงๆแล้ว
จริงๆฟ้าผ่า เลยล่มโอเคเลยพลอดรักกันตรงหน้าเรือนะฮะ เชียงใหม่หน้าร้อนปีนี้ร้อนเป็นพิเศษมาอยู่เชียงใหม่สี่ปีแล้ว ร้อนที่สุดปีนี้ก็ร้อนทรมานแต่ว่า จังหวัดอื่นน่าจะร้อนกว่าเชียงใหม่เยอะนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้เรามาที่นี่ที่นี่เนี่ยจะเป็นการรวบรวมอาหารชาววังของทั่วประเทศไทยมีชาววังภาคเหนือมีชาววังภาคกลางมีชาววังภาคใต้อาหารอีสานตอนนี้ยังไม่ได้เปิดวันหลังก็มาร้านอาหารอีสานนะครับคนที่ไม่เคยกินน้ำปูคือผมเนี่ยไม่กินปลาร้าแต่ว่าพอมากินน้ำปูแล้วจะชอบมากน้ำปูก็คือการที่ปลาร้าก็คือเอาปลามาทำให้เป็นปลาร้าแต่น้ำปูนั่นคือเอาปูมาดองให้เป็นปูลาปู
ครับ ได้ครับ อืมครับ โอ ปะ โอเค
อืม
เมื่อย
ปูเมื่อยปูหมดแรง
เออ
<laughs> อันนี้ก็คืออาหารชาววังของแท้นะครับ
ของอ่าก็คือมันก็มาจากหลายๆหลายๆวัง
หลายๆที่
นะ
ผมก็อยู่วังนะครับวังทองหลาง
วังทั้งหลาย
อันนี้วัง
เราก็อยู่วังนะครับผมอยู่วังทองหลางนะฮะ
อันนี้วังไหนคะ
วังน้ำเขียว ชอบชอบคนขาว
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็อาหารก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้คุณหมอนะครับแนะนำอาหารที่นี่นะครับเป็นอาหารชาววังใช่ไหมครับคุณหมอมีอะไรบ้างครับ
สู่ชาววังนะครับตอนนี้ที่มาแล้วเราจำไม่ได้เลยนะว่าเราสั่งไปเท่าไหร่เพราะว่าสั่งเยอะมากจนคนเสิร์ฟต้องบอกว่าหยุดได้แล้วพี่
ครับ
<laughs> มากันแค่สามคนนะครับก็คืออันดับหนึ่งอันนี้เป็นของโปรดของผมมากๆก็คือเป็นข้าวยำ
นี่นะฮะ
นะครับอันนี้คือข้าวยำแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวยำข้าวหลากสีแต่ละจังหวัดของภาคใต้ก็จะเครื่องยำไม่เหมือนกันแล้วแต่ละฤดูด้วยตอนนี้ดาหลาไม่ค่อยออกก็เลยไม่ค่อยมีดอกดาหลาถ้าปกติมีดาหลาเนี่ยก็จะมีดอกดาหลาด้วย
ครับผม ข้าวยำ ครับผม อืม
นะครับเอออันนี้ก็จะเป็นส้มโอ นะครับเป็นส้มโอ เป็นแตงกวาเป็นตะไคร้เป็นถั่วฝักยาวเป็นอ่ามะม่วงเปรี้ยวอ่าเป็นกุ้งป่น
มะม่วงครับ อืม
เป็นพริกอ่าพริกป่นนะครับเป็นปลาป่น
กด
นะครับแล้วก็มีส้มโออันนี้
และ อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำบูดูแต่ว่าอันนี้นะมันน่าจะไม่ไม่ได้บูดูแบบมากเหมือนชาวบ้านชาวบ้านจะแบบน้ำบูดูดำข้นเลยเหมือนน้ำกะปิอันนี้ก็เป็นของโปรดคนถามว่า
อ่าก็
กลีบบัวกินได้ไหมต้นบัวกินได้ทั้งต้น
อ่าใช่ใช่มันสามารถทานได้ใช่ไหมฮะเป็นยา
เป็นยานะครับเป็นยากินได้ทั้งต้นนะครับต้นบัวเนี่ยเอออันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำกลีบบัวที่ผมชอบกินไอ้น้ำเมี่ยงคำเนี่ยจะอร่อยมากน้ำเมี่ยงคำที่นี่จะไม่ใสจะข้นเป็นเหมือนน้ำปลาหวาน
อืม
อ่ะ
ข้นๆเลย
โอ้โห
test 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 test
นะครับ
test หนึ่งชิ้น
test
เดี๋ยวขอลอง test นะฮะ
test หนึ่งชิ้นนะฮะชิ้นใหญ่สุดเลย
ไม่
ชิ้นใหญ่สุดเลยฮะ
นะครับ
อ้าปาก
เพราะเราคาดว่าบางใหญ่ก็ใหญ่เหมือน คุณพูดไม่ได้นะ เพราะคุณเห็น first hand มาแล้วนะ โอ้ยแต่มันจะใหญ่นะ
<laughs> อันนี้เขาเราผูกยังไง
มันใหญ่มากเลยนะฮะ
อ่า
อ่าแล้วก็ต้องห่อ
ต้องแบบทีเดียวคำเดียวเลยนะฮะ
ลองห่อ คำเดียวจะดีที่สุดนะครับ
โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับผม
ตายมีความ
มุ้งมิงนิดนึงนะฮะ
มุงมิง <laughs> ค่ะ
เหตุเกิดขึ้นเมื่อภรรยาอยู่หลังกล้อง
หลังจากที่เราไปบอกรักกันบนหัวเรือไททานิกแล้วนะครับผม
<laughs> ฟ้าผ่าเรียบร้อย
นะครับน้องก็บอกว่าเยอะจริงอืมอร่อยมากเลยคุณหมอใช่ครับเตือนแล้ว
น้องเตือนแล้วใช่ไหม
เอ่อครับ อันนี้คือหมี่กรอบชาววัง อันนี้ก็คือมันจะเป็นเขียวหวานเนื้อ เนื้อออสเตรเลียบ้านนี้ใช่ไหม
อือฮึ น้องออสเตรเลีย
หมี่เขียวหวานเนื้อออสเตรเลียนะครับ
อืม
ซึ่งจะนุ่มมาก นะครับ เป็นเหมือนเนื้อเปื่อยเลยนะครับ แล้วก็กินกับโรตี
ที่ออสเตรเลียมีแกงเขียวหวานเหรอ
ไม่มีครับ ก็เอามาสองสองอย่างมาผสมกัน
<laughs> เดี๋ยวกูจะ
ถ้าไปออสเตรเลีย
โดนช้อนโขกนะคะตอนนี้
เนื้อมันอร่อย แต่ว่าด้วยการที่แบบ วัฒนธรรมเขากินแบบเลี่ยนๆ
อืม
อ๋อ
กินแบบเลี่ยนๆ พอเราเอามาใส่อะไรที่ไม่เลี่ยนของไทยเนี่ย มันก็จะจะจะเข้ากันมาก ออสเตรเลียก็จะเป็น Australian beef
อืม
อย่างเงี้ยก็จะดังทั่วโลก
อืม
ถ้าเกิดมีตรา ยู เอส ดี เอ หรือ Australian beef เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เป็นเนื้อที่มีคุณภาพดีแล้วก็อร่อย
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเราต้อง
อ่าฮะต่อมา
ขอขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทานก่อนนะครับเดี๋ยวทานก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ
ว่า
ว่า
ว่าอร่อยไหมอัน
ไหมครับ แต่เมื่อกี้กินเมี่ยงคำไปบอกว่าอร่อยมาก
ร้าน ขอหน้าอร่อยมากนะคะ
อร่อยมากๆอร่อยจริง
นะครับ ก็คือของทุกอย่างนะครับยำลงไปเลย นะครับ มันก็เลยมาจากมามาเป็นชื่อคำว่าข้าวยำ เออนะครับ
ข้าวมายำ
เออ
นี่ก็ยำเอาข้าวมายำ
นี่เห็นไหมอันนี้อ่า
จะไม่ได้โฟกัสที่ปากกับอาหารเลยค่ะโฟกัสที่ผมงอกอย่างเดียวเลยค่ะ
โอเค
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
นะฮะยำเสร็จแล้วทุกอย่างก็
หมด
empty นะครับ
ว่างเปล่า
เอานกน้อยกลับไปได้
ยังไงคะคุณ คุณไม่ออก
อร่อยมากครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอาหารมื้อนี้ครับเป็นที่อร่อยมากๆยังไงก็ขอบคุณหมอด้วยนะครับที่พาผมมานะครับขอบคุณนะครับ
ก็ดีครับ ดีที่น้องเขาเตือนไว้
<laughs> มัน
ต้องขอบคุณน้องเขา
ว่า ก็จุกจริงๆ จุกจริงๆ อร่อยมากๆ แล้วก็หายากบางอันหายากมากในการหาทาน
ใช่ ใช่ครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับผม LM Channel นะครับแล้วก็จะพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปจังหวัดไหนนะครับหรือพาไปพบกับคุณหมออีกทีนะครับคลิปหน้านะครับเราจะไปที่ไหนกันแล้วก็ติดตามกันนะครับฝากกด กระดิ่งกด Subscribe กดติดตามเหมือนเดิมนะครับติ๊ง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 นี่นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ